อ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โดมนะคะ อยู่โดม บรรยากาศตอนแลงๆถามว่ามาทำอะไร
วันนี้เรามาอะไรลูก วันนี้เรามาทำอะไร
เรามาประชุมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อหน่อยก็จะมาประชุมนะคะ นิวเจนและก็แดนเซอร์
นี่นะครับ นิวเจนมาแล้วพ่อพ่อแม่แม่และนิวเจน
ตอนนี้กะ พี่พึ่ง พี่เนเน่นะคะมาแล้ว
มาแล้วครับ ครับนะครับมาแล้วครับ
ใครมาก่อนคนนั้นสวยก่อนนะคะ
<laughs>
ว้ายถูกต้อง
ไอ้พ่อมาก่อน <laughs> ยกมือ <laughs> มาวันนี้มีประชุมนะครับ นิวเจนแล้วก็
มีอะไรสิให้เบิ่ง
อะไรลูก
มื้อนี้
เฮ้ย
ตั้งใจ
วันนี้คนน้อยตั้งใจ
ไปซื้อแบรนด์
นี่นะครับ
ซุปไก่แมันบ่แบรนด์ลังนก
แบรนด์รังนก
แบรนด์ลังนก ตั้งใจไปซื้อ แต่ว่าว่าสิซื้ออันมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้แม่นุชแม่นบ่ค่ะแต่ว่าแม่นุชอัน
มา แล้วน้อง YouTube เนี่ย
อยู่ขอนแก่นแม่นุชอยู่บ้านอยู่ที่ขอนแก่นกับน้อง YouTube นะคะ น่าจะเป็นบ้านอีกหลังนึงของเพิ่น น่าจะเลี้ยงน้องอยู่
อาจจะเรียกน้องเยอะนู่นนะ
กะ เขาให้จังไหนมอบให้พ่อหน่อยเนาะ
ให้งั้น
เดี๋ยวมีโอกาสเห็นแม่นุชค่อยซื้อใหม่ให้
ค่อยๆมอบให้
อันนี้ก็มอบให้พ่อหน่อยก่อน
โอกาสนี้ก็รอพอหน่อยมากให้พอหน่อยก่อนก็ได้ลูก นี่นะครับมาถึงแล้ว ที่เห็นวางเวียนเนอคือเห็นคนหน่อยนอนนะครับที่ผมโพสต์ไว้คนหน่อยนอน
นอนอยู่อันนั้น นอนอยู่หน้าบ้านพัก
หลับครับมันง่วง
หน้าสนามกีฬาที่เราเปิดปิดวงนะคะ เย็นเย็นนอนดีดี
ง่วงแห้งลูกก็หลับพ่อก็ง่วงเอานี่นอนนี่ละว่าซั่นดอก เพื่อความปลอดภัยบ่ฝืนนะครับง่วงคือนอน มาถึงแล้วนะครับบรรยากาศในโดม รอครับรอนิวจีนแล้วก็ บรรดาศิลปินบอกไปแน่พี่แดนเซอร์เดี๋ยวมานะครับ
พี่แดนเซอร์กับนิวเจนทั้งหมด
พี่แดนเซอร์แล้วก็นิวจีนทั้งหมดนะครับมีประชุมวันนี้
ผู้การ
ภูกาก็มาแล้ว มีงานล่าสุดวันไหนลูกอีก วันที่28ใช่ไหม วันที่28ที่ไหนรู้ไหม ขอนแก่น นะ ฝากพ่อแม่นะครับแถวขอนแก่นนะครับ
ที่ขอนแก่นนะคะ25 26 27เขายังบ่ฮู้ว่าเขาจะไปไสมื้อนี้25ป่ะ
26บ่มื้อนี้ เอ้ย มื้อนี้ 25 ลูก มื้อนี้ 25
25
เออ
อีก 2 มื้อ มีเวลาอีก 2 มื้อ มีเวลานอนอีก 2 วัน
นอนไส อีพ่อ
สะสมนอน สะสมความนอนไว้
เดี๋ยวฟัง
ไปต่อ
อีพ่อว่าจะพาไปสาปลา ไปสูบปลา
บ่
เออ
มื้อใด
มื้ออื่นบ่ ประมาณนี้แหละ ว่ามื้ออื่นก็บ่ 26 กับ 27 นี่แหละ
แต่ว่าขอนอนหลายๆ อุ้ย รถนี่คือบ่มีเสียง
รถไฟฟ้าลูก
คือดีแท้
คนน้อยสิกล้าลงตมบ่
กล้า
กล้าจับ
บ่ บ่ บ่
กล้าจับปลาบ่
นี่สิยืนเบิ่งท่ากิน
ว้าย สิพาไปขายปลาแหม
พาไปขาย เดี๋ยวเป็นคนจับเงิน
ว้า มีคนจับเงินมานะ <laughs> เปลี่ยนเป็นฝ่ายบัญชีให้ซะตัวเนาะ เป็นฝ่ายบัญชีให้ตัว มึงขายจักรถเท่าใด เท่าใด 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 รายรับรายจ่าย
เฮ็ดงานอิหยังก็ได้ค่ะที่ได้จับเงิน
รายรับรายจ่ายซั่นตัว เดี๋ยวพ่อกับแม่เป็นผู้ตักขายใส่ถุง เดี๋ยวสิพาไปเลาะนำหมู่บ้านนะครับ คือยังปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วก็สูบแล้วเอาปลาขึ้นรถนะครับ ปลาขึ้นรถแล้วก็ไปเลาะขายตามหมู่บ้านนะครับ ประกาศไป ปลาเด้อครับเด้อ ปลาค่อตัวใหญ่ๆ นี่ปลาสะ ปลาสูบสะ แบบนี้ เอา ขึ้นมือค่าแนวกินอยู่กับฟ้อนมันเอา
เมื่อหันนั่งกินบักหมี่อยู่ อยู่ดีหมาย่างมา หนูอยู่นี่ล่ะ หมาอยู่นี่ ย่างมาเยี่ยว งางอันเยี่ยวแหม
<laughs> ผมบ่ได้เยี่ยวใส่คนดอก
บ่ถือคน
เออ บ่ได้ถือคนดอก บ่เป็นหยัง
สงสัยน้องเห็นหนูเป็นโถส้วม
บรรยากาศเงียบดีนะครับ
รอพ่อหน่อยนะคะ กับรอพี่
รอพ่อหน่อยมากับพี่ๆ พี่ๆ แดนเซอร์มานะครับ เดี๋ยวมื้ออื่น เออ มื้อแลงเราก็ได้ไปหาเจ๊เพชรแล้ว เออ เจ๊เพชรสิว่าจังใดเจ๊เพชร
เฮาบ่รู้เนาะว่าสิฮอดบ้านจักทุ่ม
บ่รู้ว่า
ถ้าถึงดึกก็น่าจะบ่ได้ไลฟ์เนาะ
เบิ่งตามสถานการณ์ก่อนนะครับ
อันนี้ครูปอนัด 5 โมงนะคะ แต่ตอนนี้ 6 โมงแล้ว
ตอนนี้ 6 โมงแล้ว
ส่วนสิประชุมแล้ว ส่วนสิเดินทาง
อะไรเสื้อ
แม่ขอแน่
ขอแน่ไง ได้คนละตัวแล้ว
XL ตัว
XL หนึ่งตัวครับ
XL
XL ตัวหนึ่ง
เอา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
XL
นี่
เอา
เอามาแม่หน่อย มาแม่
เหลือพอ
เอาอย่างน้อยให้แม่สั้น
เนี่ยแม่กันบ่นี่
เดี๋ยว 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 พูดนี่ครับ มันเดี๋ยว มันไปของพูนพุ่น ไปหารถเจ้าของพุ่นอ่ะ ของมันก็พุ่น คนน้อยเอ้ย
เอานี่ให้ลูก
เหลือจักคน เหลือจักอัน
ได้แล้วพ่อ ได้แล้ว
นั่นเหลือ เอา ขอเปลี่ยน
เออ เอาไปโลด เดี๋ยวขอยไปเอาเอง
ขอบคุณครับ
เอา
ครับผม
อันนั้นก็มาให้แม่แหม่มตัวเบอร์
เอาหน่อย
M นั่น เจ้าก็เอายังไงจะก็เอา
ให้
ให้แม่แหม่ม
เอาให้แม่แหม่ม
ให้แม่แหม่มก็ได้ไหม ขอบคุณครับพ่อครับ เดี๋ยวให้แม่แหม่ม ขอบคุณครับ เอาหนูสาวหยังมา เดี๋ยว เดี๋ยว
สไปเดอร์แมน
โอ้ย พูดเนี่ยครับ พูดมาตั้งแต่รถผมเนี่ยครับ มันนั่น <laughs> พูดเนี่ยมันเป็นของมาตั้งแต่รถ ย่างมา ย่างมา เป็นใยมาบาดนี้ โอ้ย น้อยเอ้ย เวียงสั้น เอา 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 หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้ย
ป้าพูดที่สั่งมาแล้ว
นี่แหละครับ ความขี้ดื้อคนน้อยเห็นบ่ สายนั่นของมาตั้งแต่รถพุ่นฮอดพี้กัก
เขามีช้อนพลาสติกบ่
บ่ ช้อนพ่อ
อิหยังก็ได้ ถ้าอยากกินเต้าฮวยนมสด
น่าถามพ่อเบิ่งมีบ่ ในรถเฮาบ่มีเด้อลูก
พ่อมีช้อนพลาสติกบ่จ้า พอแล้วก็ได้
ไม่เป็นไร กระดาษทิชชู่ก่อน
นี่นะครับ บรรดาพ่อๆ แม่ๆ มา
ไปล้างด้วย
บ่เป็นหยัง ขอบคุณค่ะ
น้ำเปล่ามีอยู่ น้ำเปล่ามีอยู่
ผมสิเบิ่งอยู่ ผมกำลังโหลดอยู่พ่อ
ครับ
พ่อ
ฮะ เนี่ยน้ำลูก น้ำล้างก่อน น้ำล้างก่อน นี่ขวดน้ำ เอ้า เปิดได้บ่เนาะ หาอะไรกินรองท้องก่อน นี่นะครับ ของเต็มกระบะพอดีคือกัน เต็มกระบะพอดี วันนาของประมาณนี้นะครับ นี่หยังน้อนี่ ในกล่องนี่เพิ่นนี่หยังน้อนี่ ได้มาเมื่อคืนนี่เด้นี่ อ๋อ ยังนี่ลูก กา หม้อหยัง
หม้อต้มไฟฟ้า
หม้อต้ม เอาไปต้มมาม่าบ่
ไปซื้อกับหมู่อ้ายมาเบิ่ง
เนี่ย
คิตตี้นะคะ
ซื้อมื้อวานนี่นะ
แม่น
โอ้ย คิตตี้อีก
ตอนนั้นอีแม่เฮ็ดอัน
สายมัน
ไฟเสียก็เลยบ่ได้กิน
สายมันหาย
อันนี้เอาไว้กินตอนดึกๆ ต้มมาม่ากิน
หนาวๆ เนาะลูกเนาะ
มันหิวแม่น
หนาวๆ กิน
ต้มทุกได้ทุกอย่าง ต้มสุกี้ก็ได้
หนาวๆ กินอุ่นๆ เห็นไหมพ่อพากี้เขากินมื้อคืน เออ แซ่บ เอา พับปกนะ
ชอบกินอันนี้
พับปกนะ ปิดคลิปพอดีลูก เอา กินก่อน
โอเคค่ะ เจอกันนะคะ เจอกัน ดูก่อนว่า
จะได้ไลฟ์ไหม
เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว แต่ว่า
ประชุม
คุณหน่อยยังไม่มา
ประชุมอาจจะดึก
ยังไม่เริ่มประชุม วันนี้น่าจะหลายเรื่องอยู่ เพราะว่านัดนิวเจนโดยเฉพาะนะคะ กับบ่รู้ว่าเรื่องอีหยัง เดี๋ยวละรอ
รออัปเดตอีกทีนึง
รออัปเดต
เออ รออัปเดตแจ้งข่าวสารทีนึงนะครับ
เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
สวัสดีครับ